เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษ หมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากตัวอำเภอ ต้องขับรถผ่านทุ่งนาและป่าละเมาะ ถึงจะเข้าไปถึง บ้านของยายเป็นบ้านไม้ยกสูง หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน ถัดจากรั้วหลังบ้านคือป่ารก ไม่มีบ้านใครต่อ หลานชายของยาย ชื่อต้น อายุ 30 ต้นๆ เขากลับมาอยู่บ้านยาย เพราะต้องย้ายงานและไม่มีที่ไป ช่วงแรกทุกอย่างดูปกติ กลางวัน หมู่บ้านเงียบ เหมือนหมู่บ้านทั่วไป แต่พอกลางคืน ความเงียบมันไม่เหมือนเดิม คืนแรก ต้นได้กลิ่นบางอย่าง เป็นกลิ่นคาว ไม่แรง แต่ชัด เหมือนกลิ่นเลือดสด ปนกับกลิ่นเนื้อดิบ ต้นคิดว่าอาจเป็นสัตว์ตาย แต่เช้าวันถัดมาเขาไม่เจออะไร คืนที่สอง กลิ่นนั้นกลับมาอีก เวลาเดิมประมาณตี 2 ครั้งนี้ต้นได้ยินเสียง เสียงเหมือนอะไรบางอย่าง ลากไปกับพื้นดิน ช้าๆ ยาวๆ ใต้ถุนบ้านเหมือนมีอะไรผ่านไป ต้นลงไปดู แต่ไม่เจออะไร มีแค่ความเย็นผุดปกติ เช้าวันนั้น ยายพูดขึ้นมาลอยๆ ช่วงนี้อย่าออกไปหลังบ้านตอนกลางคืน ต้นถามว่าเพราะอะไร ยายไม่ตอบ แค่หันไปมองทางป่าหลังบ้าน แล้วพูดเบาๆ มันเริ่มกลับมาอีกแล้ว คืนนั้น ต้นนอนไม่หลับ ประมาณตี 2 ครึ่ง เขาเห็นแสง ไม่ใช่ไฟฉาย ไม่ใช่ไฟรถ เป็นแสงสีส้มแดง ลอยต่ำ ต่ำกว่ารั้วหลังบ้าน แสงนั้นไม่เร็ว ไม่ช้า เหมือนกำลังเคลื่อนหาอะไรบางอย่าง ต้นยืนมอง หัวใจเต้นแรง แล้วแสงนั้นก็หายเข้าไปในป่าหลังบ้าน เช้าวันถัดมา ไก่ของยายหายไปหนึ่งตัว เหลือแค่คราบเลือด และรอยลากยาวจากเล้าไปทางป่า ยายยืนมอง แล้วพูดแค่ประโยคเดียว มันเข้ามาใกล้แล้ว
คืนที่สาม ต้นไม่ปิดไฟใต้ถุนบ้าน เขานั่งพิงเสาไม้ มองออกไปทางรั้วหลังบ้าน ลมพัดช้า เสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนมีใครเดินอยู่ในป่า เวลาผ่านไปจนเกือบตี 2 กลิ่นคาวเริ่มกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าทุกคืน ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตาย แต่มันเป็นกลิ่นสด เหมือนเนื้อที่เพิ่งถูกผ่า ต้นลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรง แล้วเขาก็เห็นแสง แสงสีแดงคล้ำ อมส้ม ลอยต่ำมาก ไม่สูงเท่ารั้ว ไม่ถึงเอวคน แสงนั้นไม่กระพริบ ไม่สว่าง มันเหมือนอะไรบางอย่างที่เรืองแสงเอง ต้นยืนแข็ง ขาไม่ขยับ แสงค่อยๆ เคลื่อนออกมาจากป่า ช้า ช้ามาก จนต้นเริ่มเห็นรูปร่าง มันไม่ใช่แค่แสง ใต้แสงนั้นมีอะไรบางอย่างติดมาด้วย เป็นร่าง ร่างคนที่ไม่มีศีรษะ ลำตัวต่ำ เกือบติดพื้น มีอะไรยาวๆ ห้อยลงมา เหมือนไส้ เหมือนเครื่องใน มันลากไปกับดิน เสียง ครูด ครูด เหมือนเนื้อสดเสียดกับดินชื้น ต้นเอามือปิดปาก ไม่กล้าหายใจแรง แสงนั้นหยุดอยู่หลังรั้ว ห่างจากต้นไม่ถึง 10 เมตร แล้วมันก็ขยับ ไม่ใช่เดิน แต่เลื้อย ร่างนั้นคืบเข้ามา ช้าๆ ต้นเห็นชัดว่าเนื้อบางส่วนยังขยับเอง เหมือนมันยังไม่ตาย กลิ่นคาวแรงจนแสบจมูก จู่ๆ เสียงหมาในหมู่บ้านเห่าพร้อมกัน เสียงแตกตื่นเหมือนมันเห็นสิ่งเดียวกัน ร่างนั้นหยุดนิ่ง แล้วค่อยๆ หมุนตัว เหมือนกำลังหันมาทางบ้าน ต้นเห็นส่วนบนของร่างยกขึ้นเล็กน้อย ตรงจุดที่ควรเป็นคอ มีแสงสว่างขึ้น สว่างกว่าเดิม ต้นรู้ทันที ถ้ามันเงยขึ้นอีกนิด เขาจะเห็นหน้า และเขาไม่อยากเห็น ต้นถอยหลัง เหยียบไม้ดัง แกรก แสงนั้นดับวูบทันที ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ใต้ถุนบ้านมีคราบเลือด สด ยังไม่แห้ง และมีรอยลากยาว วนรอบบ้าน ยายยืนมอง ไม่พูดอะไร ก่อนจะพูดช้าๆ ว่า มันเริ่มหิวหนักแล้ว แล้วหันมามองต้น ถ้าเห็นมันเต็มตาเมื่อไหร่ แปลว่ามันเลือกแล้ว
เช้าวันนั้น ต้นไม่ต้องถามอะไร เพราะร่องรอยมันตอบทุกอย่าง ใต้ถุนบ้านมีคราบเลือด ไม่ใช่หยด แต่เป็นปื้น เหมือนมีอะไรถูกลาก แล้วหยุดพักตรงนั้น ดินยังชื้น เลือดยังสด ต้นย่อตัวลงดู มือสั่น กลิ่นคาวยังไม่จาง ไม่ใช่กลิ่นเหม็น แต่เป็นกลิ่นสด เหมือนเพิ่งถูกควักออกมา รอยลาก เริ่มจากหลังรั้ว เข้ามาใต้บ้าน แล้ววนออกไป เป็นเส้นยาวคดไปมา เหมือนคนลากของหนัก ด้วยความรีบ ต้นเงยหน้ามอง ใต้ถุนบ้าน เสาไม้มีรอยเปื้อน เป็นรอยมือ นิ้วเรียวยาวเปื้อนเลือด รอยนั้น อยู่สูงกว่าที่เด็กเอื้อมถึง สายๆ เพื่อนบ้านเริ่มมามุงดู ไม่มีใครพูดเสียงดัง ทุกคนพูดเบา เหมือนกลัวอะไรจะได้ยิน มีคนหนึ่งพูดขึ้น เมื่อคืนหมามันไม่ยอมเข้าเล้าเลย อีกคนเสริม วัวบ้านฉันดิ้นทั้งคืน เหมือนเห็นอะไร ยายยืนฟังหน้าไม่แปลกใจ เหมือนรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ช่วงบ่าย ต้นไปดูเล้าไก่ ไก่ที่เหลือ ไม่ยอมเข้าใกล้ ในเล้ามีแต่ขน ไม่มีซาก ไม่มีเลือดกระจาย เหมือนมันถูกเอาออกไปทั้งตัว แต่พอเดินอ้อมไปหลังเล้า ต้นเห็นสิ่งที่ทำให้เขาขาอ่อน มีเครื่องใน ไม่ครบ หัวใจ ตับ ลำไส้บางส่วน ถูกวางกอง เหมือนมีใครเลือกกิน มันไม่ได้ฉีก มันไม่ได้แทะ แต่มันควักออกอย่างรู้ตำแหน่ง ต้นกลืนน้ำลาย แบบนี้ ไม่ใช่สัตว์ เย็นวันนั้น ยายห้ามต้นออกจากบ้าน เด็ดขาด พอค่ำหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีใครนั่งหน้าบ้าน ไม่มีเสียงคุย ประมาณ 2 ทุ่ม ต้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้าน เธอใส่เสื้อแขนยาว ทั้งที่อากาศร้อน ผมยาวคลุมหน้า เดินก้ม แต่ที่แปลกคือ ขณะที่ทุกคนอยู่ในบ้าน เธอ กลับออกมาข้างนอก ต้นมองตาม เธอไม่หัน ไม่สบตา และมีกลิ่นคาวลอยตามหลัง ต้นหันไปถามยาย ยายไม่ตอบ แค่พูดช้าๆ ว่าถ้าเริ่มเห็นคนเปลี่ยน แปลว่ามันใกล้กว่าที่คิด คืนนั้น ก่อนเข้านอน ต้นได้ยินเสียง เสียงขูด ไม่ใช่จากป่า แต่จากใต้บ้าน ใกล้มาก เหมือนมันไม่กลัวแล้ว หลังจากคืนนั้น ยายไม่ให้ต้นนอนบนบ้าน เธอปูเสื่อให้เขานอนใกล้เตาไฟ ยายบอกว่าไฟทำให้มันไม่เข้ามาใกล้ ก่อนฟ้าสาง ยายลุกขึ้นไปหลังบ้าน ต้นตามไป ยายถือถุงผ้าเก่า ในนั้นมีของหลายอย่าง มีเกลือ มีพริกแห้ง มีหนาม และสิ่งหนึ่งที่ต้นไม่อยากถาม ยายโรยเกลือเป็นวงรอบใต้ถุน แล้วเอาหนามปักไว้ตรงรอยลาก เธอทำช้าๆ มือไม่สั่น เหมือนเคยทำมาแล้ว ต้นถามว่านี่คืออะไร ยายตอบเบาๆ ของต่ำ คำเดียว ไม่มีคำอธิบาย พอสาย มีผู้เฒ่าคนหนึ่งมาหายาย เป็นคนแก่ที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพ เขามองรอยเลือด มองรอยลาก แล้วถอนหายใจ มันไม่ใช่ตัวใหม่ ประโยคนั้นทำให้ต้นเย็นวาบ ผู้เฒ่าบอกว่า กระสือบางตัวอยู่มานาน นานจนของต่ำไม่ค่อยได้ผล เขาให้ยายเอาของบางอย่างไปแขวนไว้ เป็นถุงผ้าผูกด้วยด้ายแดง แขวนใต้ถุน ตรงจุดที่มันเข้ามา ตอนเย็น ชาวบ้านเริ่มเอาของมาให้ยาย ไม่มีใครพูดชื่อ ทุกคนเรียกมันแค่ว่า มัน
คืนนั้น ลมแรง ไฟเตาสั่น ต้นหลับหลับตื่นตื่น ประมาณตี 1เขาได้ยินเสียง เสียงหัวเราะ ไม่ดัง ไม่แหลม แต่เป็นเสียงที่ไม่ควรได้ยินตอนกลางคืน เสียงมาจากหลังบ้าน ต้นลุกขึ้น มองออกไป แสงนั้นกลับมาอีก ต่ำกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม มันหยุดตรงแนวเกลือ แสงสั่น เหมือนอะไรบางอย่างไม่พอใจ แล้วเสียงครูดก็ดังขึ้น รุนแรงกว่าเดิม เหมือนมันลากตัวเองฝ่าเข้ามา เกลือกระจาย หนามหัก ต้นเห็นร่างต่ำๆเคลื่อนไหว เร็วขึ้น ดุดันขึ้น แสงเรืองแดงคล้ำ แล้วถุงผ้าใต้ถุนก็หล่นลงมา เหมือนมีมือดึง ยายตะโกนขึ้น อย่าเอ่ยชื่อมัน ต้นปิดปากแน่น แสงนั้นหยุด แล้วค่อยๆถอยกลับ แต่ก่อนจะหายไป ต้นเห็นชัด ตรงจุดที่ควรเป็นหน้า มีดวงตา ไม่ใช่สีขาว แต่เป็นสีคล้ำเหมือนเลือดเก่า เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้เฒ่ากลับมา ดูของที่พัง แล้วพูดช้าๆ มันรู้แล้วว่ามีคนพยายามไล่ เขาหันมามองต้น คราวนี้มันจะไม่เลือกกินแค่สัตว์
หลังคืนนั้น หมู่บ้านไม่เหมือนเดิมอีก เช้าแรกมีคนป่วย ไม่ใช่ป่วยธรรมดา เป็นอาการซีด ไม่มีแรง เหมือนเลือดหายไปครึ่งตัว คนแรกคือผู้หญิง บ้านถัดไปจากยาย เธอนอนนิ่ง ลืมตาแต่ไม่ตอบ หมอบอกว่าไม่เจอแผล ไม่เจอโรค แค่ร่างกายอ่อนแรงผิดปกติ ผู้เฒ่ามาที่บ้านยายอีกครั้ง คราวนี้สีหน้าเขาไม่ดี เขาบอกว่ากระสือถ้าไม่ได้ของสดจากสัตว์ มันจะเริ่มเลือกคน ต้นฟังแล้วมือเย็น เย็นวันนั้น ต้นเห็นผู้หญิงคนเดิมที่เดินผ่านบ้าน เธอมาอีก คราวนี้เธอหยุด ยืนหลังรั้ว ไม่พูด ไม่มอง แต่กลิ่นคาวแรงจนต้นแสบจมูก ยายกระซิบ อย่าสบตา
ลมพัด ผมของผู้หญิงคนนั้นแยกออก ต้นเห็นหน้า หน้าเธอซีด ตาลึก ปากแดงคล้ำเหมือนมีเลือดติดอยู่ เธอยิ้ม ยิ้มกว้างผิดรูป ต้นขยับถอย ผู้หญิงคนนั้นไม่เดิน แต่ตัวเธอคือต่ำลง เหมือนร่างกำลังทรุด แล้วแสงก็เริ่มออกจากลำคอ ไม่พุ่ง ไม่แรง แต่ค่อยๆไหลออกมา พร้อมกับเสียง ชื้น เหนียว ต้นเห็นเนื้อเริ่มแยก เห็นเส้นที่ไม่ควรเห็น ต้นเห็น เส้นที่ไม่ควรเห็น ยายดึงแขนต้นให้ถอย ผู้เฒ่าตะโกน มันกำลังจะออก แสงพุ่งขึ้นแค่ระดับอก ไม่ลอยสูง ต้นเห็นหัว หัวของผู้หญิง แต่ไม่เหมือนคน ตาโต ดำ ไม่มีแวว ปากอ้า มีเสียงหายใจ ดัง ชื้น ใต้หัวไม่มีคอ มีแต่เครื่องใน สด ขยับเอง มันไม่บินหนี มันเลื้อย ลากตัวเข้าหาป่า ร่างผู้หญิงทรุดลง เหมือนคนหมดแรง ทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ถึงนาที แต่ไม่มีใครขยับ คืนนั้นยายร้องไห้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ มันเริ่มกินคนแล้ว ผู้เฒ่าพูดช้าๆ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง มันจะไม่หยุด ต้นถาม ต้องทำยังไง ผู้เฒ่ามองไปทางป่าหลังบ้าน แล้วพูด ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นใคร เสียงขรูดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนมันรู้แล้วว่าถูกเห็น
รุ่งเช้า ผู้เฒ่ามาอีก คราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว มาพร้อมของ เชือกป่อ ด้ายสายสิญจน์ตะกรุดเก่า มีดหมอ และกะละมังดิน ผู้เฒ่าบอก คืนนี้ต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นใคร ยายไม่ค้าน แต่สีหน้าเหมือนคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว ผู้เฒ่าพาต้นไปดูบ้านผู้หญิงคนนั้น บ้านเงียบ ไม่มีเสียงไก่ ไม่มีเสียงคน ผู้หญิงนอนอยู่บนฟูก ซีด เหมือนเลือดไม่เหลือ ที่ข้อเท้ามีรอย ไม่ใช่แผล แต่เป็นรอยแดงเหมือนถูกอะไรรัดแน่น ผู้เฒ่าถอนหายใจ กระสือจะซ่อนรอยที่คอ แต่ลืมขา ผู้เฒ่าไม่พูดชื่อ แต่ทุกคนรู้ ก่อนกลับ ผู้เฒ่ากำชับ ห้ามเรียกชื่อ ห้ามพูดถึงมันหลังพระอาทิตย์ตก เพราะถ้ามันได้ยิน มันจะรู้ คืนนั้น พิธีเริ่ม ไม่ได้ทำกลางป่า แต่ทำใต้ต้นกล้วยหลังบ้านยาย ผู้เฒ่าเอาเชือกขึงเป็นวง ขนาดพอให้คนยืนได้ กลางวง วางกะละมัง ในนั้นมีน้ำ เกลือ และเถ้าถ่าน ผู้เฒ่าให้ต้นถือสายสิญจน์ ห้ามปล่อย ไม่ว่าจะเห็นอะไร ลมเริ่มแรง ทั้งที่ไม่มีฝน กลิ่นคาวลอยมา ต้นได้ยินเสียงหายใจ ใกล้มาก ผู้เฒ่าเริ่มสวด ไม่ดัง แต่หนัก เหมือนกดอะไรบางอย่าง แสงสีแดงโผล่จากหลังบ้าน ไม่สูง ลอยต่ำ กระสือมาเอง มันไม่พุ่ง มันวนรอบวง เหมือนหาทางเข้า หัวมันซีด ตาดำ เครื่องในแกว่ง มีเลือดหยด แต่ไม่ตกพื้น เหมือนพื้นไม่รับ ผู้เฒ่าตะโกน อย่าเรียกชื่อ ต้นกัดฟัน หัวกระสือหยุดตรงหน้า ใกล้จนเห็นฟัน มันพูด ไม่ใช่เสียง แต่เป็นลมหายใจ เหมือนชื่อใครบางคนดังอยู่ในหัว ผู้เฒ่าเอามีดหมอปักลงดิน ทันที เสียงแหลมกรีดอากาศ กระสือดิ้น เครื่องในฟาด เหมือนโดนดึง ผู้เฒ่าพูดเสียงสั่น ผูกได้ แต่ไม่จบ กระสือถูกดึงเข้าวง ไม่ใช่เพราะแรง แต่เหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง ก่อนมันจะหายไป ต้นเห็นรอยยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มกลัว แต่เป็นยิ้มเหมือนรู้ว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบ ผู้เฒ่าทรุด เหงื่อท่วม เขาพูดประโยคสุดท้าย มันจะไม่กินสักพัก แต่คนที่รู้จะไม่ปลอดภัยอีกแล้ว
หลังพิธี หมู่บ้านเงียบ เงียบเกินไป ไม่มีเสียงไก่ ไม่มีหมาเห่า เหมือนสัตว์รู้ก่อนคน 3 วันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนเริ่มคิดว่ารอดแล้ว แต่วันที่ 4 ผู้เฒ่าล้ม ไม่ได้ป่วย ไม่ได้ถูกทำร้าย แค่ล้มแล้วไม่ลุก หมอบอกว่าหัวใจหยุด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังแข็งแรง ยายไม่แปลกใจ เธอแค่นั่งแล้วถอนหายใจ คืนนั้นต้นได้ยินเสียง เสียงคนเดิน ไม่ใช่เดินบนดิน แต่เดินบนไม้ ใต้ถุนบ้าน ช้า หนัก เหมือนคนแบกของ ต้นไม่ลงไปดู เพราะรู้แล้วว่าอะไรอยู่ข้างล่าง เช้าวันต่อมา บ้านผู้หญิงคนนั้นเงียบสนิท ไม่มีคนเฝ้า ไม่มีเสียง ต้นกับยายไปดู ร่างเธอยังอยู่ แต่ผอมลง เหมือนบางอย่างถูกดึงออกทุกคืน ยายเอามือแตะข้อเท้า รอยแดงกลับมาอีก เข้มกว่าเดิม ยายพูดเบาๆ มันเริ่มเอาคืน ต้นถาม เอาคืนใคร ยายไม่ตอบ เย็นวันนั้นมีคนเห็นแสง ไม่ใช่สีแดง แต่หม่น เหมือนเลือดเก่า ลอยต่ำ วนรอบหมู่บ้าน ไม่เข้าป่า ไม่หนี เหมือนมันถูกผูกไว้ และโกรธ คืนนั้นต้นฝืนลงจากบ้าน เพราะได้ยินเสียง เสียงคนเคี้ยว ใต้ถุน ต้นชะโงกดู เห็นเงา ไม่ใช่หัว เป็นร่างคน นั่งงอ เหมือนกำลังกินอะไร แต่ไม่มีหัว มีแต่เครื่องใน ขยับ เหมือนมันกำลังกินตัวเอง ต้นอาเจียน เงานั้นเงยขึ้น ไม่มีหน้า แต่ต้นรู้ว่ามันมอง เสียงยายดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าดู ยายดึงต้นกลับขึ้นบ้าน ปิดประตู สั่น ยายพูดทั้งน้ำตา พิธีผูกคือการแบ่ง มันไม่หาย แต่มันเอาแรงจากคนที่รู้ ต้นเริ่มเข้าใจ ผู้เฒ่า ยาย และต้น คือคนที่รู้ เช้ามืด ยายเตรียมของ ผ้าขาว เทียน ด้าย ต้นถาม จะทำอะไร ยายมองหน้าศีรษะ สายตานั้นไม่ใช่สายตาคนแก่ แต่เป็นสายตาคนที่อยู่กับมันมานาน ยายพูดช้าๆ คืนนี้ต้องจบ ไม่งั้นมันจะไม่เลือกกินแค่สัตว์หรือคนแปลกหน้าอีก เสียงขรูดดังขึ้น ใกล้กว่าทุกคืน เหมือนมันรอ และรู้ว่า เวลาของใครบางคนใกล้หมดแล้ว
คืนนั้นยายไม่ให้ต้นออกจากบ้าน แต่ต้นรู้ว่ายายจะไป ของที่ยายเตรียมไม่ใช่ของไล่ แต่เป็นของสำหรับอยู่ ยายเล่าทั้งที่ไม่เคยเล่า กระสือไม่ได้เกิดจากคำสาป แต่มาจากความหิวที่ไม่ถูกปล่อย ยายเคยเป็นคนที่รู้วิธีผูก ไม่ใช่เพราะเก่ง แต่เพราะเคยเห็น เมื่อหลายสิบปีก่อน กระสือตัวหนึ่งถูกผูก แล้วคนทั้งหมู่บ้านรอด แต่มีคนหนึ่งไม่รอด คนนั้นต้องรับแทน ยายพูดโดยไม่มองหน้า ยายอยู่กับมันมาตั้งแต่ตอนนั้น ต้นเข้าใจทันที ยายไม่ใช่กระสือ แต่เป็นคนที่ผูกมันไว้ และทุกปี มันจะเอาแรง เอาเลือด เพื่อแลกกับการไม่ออกไปกินคน คืนนี้มันต้องการมากกว่าเดิม เพราะมีคนรู้ ยายลุกขึ้นถือผ้าขาว ต้นคว้าแขน ยายส่ายหัว ถ้ายายไม่ไป มันจะเอาคนอื่น เสียงขรูดดังชัดจากหลังบ้าน ไม่ใช่แสง แต่เป็นเงา เงาคนไม่มีหัว ยืนรอยายเดินเข้าไป ไม่มีสวด ไม่มีคาถา มีแค่การผูกสายสิญจน์เข้ากับต้นกล้วย ยายเอามือแตะเงานั้น เงาสั่นเหมือนดีใจ ต้นเห็นแสงหม่นค่อยๆ หาย ไม่พุ่ง ไม่หนี เหมือนมีอะไรกลับเข้าที่ เช้าหมู่บ้านปกติ ไก่ขัน หมาเห่า ไม่มีใครป่วยเพิ่ม บ้านผู้หญิงคนนั้นเงียบ แต่เธอเริ่มมีแรงขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิด มีแค่บ้านยาย เงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีคน ต้นยืนอยู่คนเดียว ใต้ต้นกล้วยมีผ้าขาว เปื้อนดิน ไม่มีเลือด ไม่มีศพ เหมือนยายไม่เคยอยู่ตรงนั้น ก่อนกลับ ต้นได้ยินเสียง เบา ไม่ใช่คำ เหมือนลมหายใจผ่านหู ต้นไม่หัน ไม่ตอบ เพราะรู้ บางสิ่งยังอยู่ แค่ไม่หิว และจะไม่หิว ตราบใดที่ไม่มีใครไปรู้มากกว่านี้
ฝากกดติดตามช่อง เปิดโหมดผี เพื่อรับฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากประสบการณ์และสถานที่จริง แล้วพบกันในคลิปต่อไป